ตอนความวุ่นวายที่เกิดจากยามินาเบะขอรับ
ฮะเย้
อ้ายวันนี้ก็เสร็จสักที
ฮึฮึ
นี่พวกเธอ
ฮะ
ฮะ
น่ะ
อ้าวคุณครู
ที่จริงอ่ะนะคือว่ามีผักสดที่ส่งมาจากอินากะโยน่ะ ก็เลยคิดว่าอยากจะโชว์ฝีมือในการทำอาหารให้ดูสักกันหน่อย
ว้าวผมอยากทานกะหล่ำปลีนะครับ
นะคะเป็นศัตรูก็ดีนะคะ
อ๋อ กะหล่ำปลีกับสตูน่ะทานที่บ้านก็ได้นี่ครับคิดว่าน่าจะลองอย่างอื่นดูบ้างนะครับ
อ้าว
ใช่ครูเองก็คิดแบบนั้นนะถ้าอย่างนั้นยามินาเบะล่ะเป็นยังไงบ้าง
ยามินาเบะ
เฮ้ย มันคืออะไรล่ะครับนั่น
อืม
ก็ยามินาเบะน่ะคือหม้อไฟแบบพิเศษนะสิครับนะ
อืมก็แหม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 ก็ประมาณนั้นแหละนะ
อ๋อหม้อไฟของคุณครูโอ้ยน่าอร่อยจังเลยนะครับ
โอ้ไม่หรอกเขินนะ <laughs>
คุณครูครับส่วนวัตถุดิบก็เอามาคนละชิ้นสินะครับจริงสิเคนอิจิคุงช่วยเอาเนื้อมาทีสิโยมิโกะจังชอบมากเลยนะ
เออเออนั่นนั่นน่ะสินะ
เอ๊ก็ตกลงตามนั้นนะกลับไปเอาของที่ตัวเองชอบมาเถอะตกลงนะ
ครับ
พรุ่งนี้เราสนุกแน่ๆเลย
ใช่แล้วใช่แล้ว อาชวาอาชวาในเวลาต่อมา
เอ๊ะ
อ้าวทำอะไรอยู่เลยจ้าลูก
อ๋อเออครูจะทำอาหารนะครับเห็นบอกว่าเป็นยามินาเบะอร่อยอร่อยเนี่ย
ยามินาเบะเหรอ
นี่นี่นี่
หืม
ยามินาเบะเหลือขอรับ
อ๋ออ๋อฮัตโตริคุงรู้จักเหรอ
เมื่อตอนที่อยู่หมู่บ้านอิงะเคยทำกินนะขอรับถือได้ว่าเป็นอาหารนินจาอย่างหนึ่งนะขอรับกระผม ปิดตาเอาไว้แล้วถ้าคีบได้อะไรขึ้นมาก็ต้องทานนะขอรับ อืม เน้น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 เพราะฉะนั้นเลือกกินไม่ได้หรอกนะขอรับกระผม
เออยามินาเบะเป็นแบบนั้นเองเหรอโอ้ยงั้นผมไม่ไปดีกว่า
แต่ไหนๆคุณครูก็จะทำอาหารให้ทานแล้วไม่รักษาสัญญาคงไม่ได้หรอกนะขอรับกระผม
แต่แต่ว่า
อืมเอาละแค่นี้มันยังไม่พอหรอกนะ ต้องทำแบบนี้ใส่พริกไทยกระเทียมแล้วก็พริกป่นเยอะๆแบบนี้เฮ้ย
ทำไงครับ โอ้ กลัวจะเผ็ดนะ
แล้วเราก็ปั้นแบบนี้อ่ะนี่แน่นี่แน่มันยังไงครั้งนี้จะเยอะเจ๋งมาก
อ๋อจะออกมาเป็นอีรูปแบบไหนล่ะครับเหมียว
เฮ้ยก็ออกมาเป็นไอ้รูปแบบซาลาเปากบใหญ่พิเศษแล้วก็ปั้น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 ดังโงกงูน้อยแบบนี้ไง
โอ้ยตายน่าเอ็นดู
ดีละ ต่อไปก็รอรุ้นตอนที่มีคนกินเข้าไปแล้วเนอะครั้งเนี้ยเนอะ
ก็ต้องเคนอิจิอยู่แล้วสิครับเหมียว
ถูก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 ต้องอยู่แล้วอยากเห็นหน้าเคนอิจิคุงพรุ่งนี้ชะมัดเลยเออ
ใช่
มาปั้นมั่งครับว้าวในเวลาต่อมาครับ
รีบไปเถอะครับท่านเคนอิจิ
เออแต่แต่แต่ว่า
ถ้าหากว่าไม่รีบท่านเคมุมากิอาจจะอยู่กับท่านยูมิโกะอย่างสนิทสนมก็ได้นะขอรับ
อยู่เมโกจังนั่นนั่นนั่นสินะต้องรีบไปแล้วล่ะเออไปก่อนแล้วนะครับ
อืมให้ตายสิท่านเคนอิจินี่เป็นแบบนี้ทุกทีเลยขอรับ
เออดิย่างย่างเออระวังไฟแอะแฮะ
อืม เอออ๋อครูครับเดี๋ยวผมจะไปดูหม้อไฟเองนะครับ
เออ
คุณครูไปช่วยยูเมโกะจังเถอะครับ
เอางั้นเหรอถ้างั้นฝากด้วยนะ อืม
เดี๋ยวแม่ก็จัง
เออเออ
ผมช่วยเดี๋ยวคนนะ หั่นไชเท้าอยู่เหรอถ้างั้นผมจะใช้วิชานินจาหั่นไชเท้าให้ดูนะ
เอ๊ะเคนจังนั่นเหรอ
แค่นี้จีคุงทำได้แน่แหละขายหน้าขายตาเปล่าๆนะ
อะไรกันออกจะง่าย อยู่ไม่ก็จังโยนไชเท้านั่นมาทีสิ
ไม่เป็นไรแน่เหรอ
เฮ้ยจังหวะนี้แหละ
เชื่อมือผมเถอะนะเอาเลยเร็วเข้า
งั้นจะโยนแล้วนะ
มาฮึดจับจับฮึบฮึบยอยอฮ่าอ๋อ
เอาเอาเลยสิเอาเออเอาอุ้ย
ยายจะว่าไว้โอ้ยตัวอุ้ยเอาว้าย นี่มันอันตรายนะ
เออโทษทีโทษทีมันก็ต้อง
เออ
อุ้ย
มีพลาดกันบ้างนะ
เออ
กวัดแกว่งของมีคมโดยไม่เคยฝึกฝนไม่ได้หรอกนะขอรับ
อ๋อดีละคราวนี้ละ
พอได้แล้วล่ะนะ
อย่าฝืนเลยนะมิสบะคุง
ให้ตายสิท่านเคนอิจินี่อยากจะโชว์ต่อหน้าท่านยูเมโกะทุกทีเลยนะขอรับ
อ๋อดีนะ
ช่วยไม่ได้นะขอรับ
จ้าจ้าฮับจ้ายะฮ่ายะ
โอ้เออ
ว้าวยอดเลยเคนจัง
แหมน่าตกใจจริงๆนะ
ฮ่าฮ่าเป็นไงเล่า
เฮ้ยจังหวะก็ไม่ค่อยตรงแต่ตัดได้แฮะ
ถ้างั้นทุกคนก็เอาของที่เตรียมมาเทลงหม้อได้เลย
ครับ
อืม อืมดูทำ
อ่ะเคโมมากิคุงเอาอะไรมาเล่าเหรอ
อืม อ๋อ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้รอลุ้นตอนทานดูก็แล้วกันนะเอ๊ะรู้สึกน้ำน้อยไปหน่อยนะนี่ นี่แน่เติมหน่อยนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs> วิชานินจามั่นควันทีนี้ก็ใส่ลงไปได้แล้วเอาละนี่แน่นี่ใส่ไปเลย
โอ้ย
ถ้าอย่างงั้นก็เริ่มกินยามินาเบะกันเลยทุกคนปิดตาไว้นะอืม
คร
ครั
บั
บ
นี่ อืมปิดตาเสร็จแล้วครับ
อ่าดีละห้ามเลือกของชอบของเกลียดถ้าคีบอะไรได้ก็ต้องกินนะ
แหม กลิ่นน่าอร่อยจังเลย
เออก็ใส่ทั้งผักเนื้อแล้วก็ปลานี่นะ ดีละจะทานนะนะ
เฮ้ยวิชานินจาตามแมวเหมียว เฮ้ยเคนนิจินะมันต้องนี่สิ
ว้าวเนื้อชิ้นเบ้อเริ่มเลย
นินนินนั่นเป็นฝีมือเคมุมากิแน่ๆเลยนินนินวิชานินจาคุมตะเกียบอาจารย์
อ๋ออ๋ออ๋อแย่แล้วสิเนื้อหล่นไปแล้วอ่ะ
เอออ้าวอุ้ยอุ้ยอาจารย์อุ้ยอะไรอาจารย์อุ้ยว้าว
ว้าวกลิ่นเนื้อน่ากินจังเลย
ถ้าอย่างนั้นทุกคนถ้าคีบอะไรกินมาได้ก็ต้องกินนะจ๊ะ
อ๊ะ
ยำยำยำอร่อยจังเลย
ยายอุ้ยอุ้ยไม่อยากทานเลยอ่ะไม่ทานอุ้ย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 ไหวจะไม่ไหวแล้วไม่ไหวแวว
นิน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  นินนินนิน
เป็นอะไรเคมุมากิแฮจ้า ตัวอะไร
อ๋ออ๋อ
ว้ายโอ้
เยอะ
ยโอ้ยหลุดไปสิหลุดไปไม่อยากทานสักหน่อยนะไม่เอาไม่เอาแบบนี้นะเคมูไม่เอานะ
เออ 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 เออ
เคมุมากิกำสนองซะแล้วล่ะขอรับเน้นเน้น